ซอมบี้จะปาระเบิดเหรอ
ตัวไก่ตัวไก่
โอ้กลัวอะไรกัน
ตัวไก่เนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ตอนเด็ก
อุ้ยแท่นแท่นแท่น
เดินมาเพื่อนโคตรเดินมา
เราจะแย่งปืนคนนั้น
โอ้ย ตัวไก่ยศ1เพชร
เยอะมึงเคยดูนะ
โอ้โหตาย
เฮ้ยลง
ลงกันอยู่ในตกบอล ที่เรา เย้
สามหัวแล้วเว้ย
นี่ไง
โอ้ย
บอลของตัวเลยไง
หมอดอย
เอ้า
เฮ้ยเราทำหัว
กรุณาเปลี่ยน
งงเลยอยู่ดีๆโดดมาได้ไงอ่ะมีคนอยู่บนอ่ะ
มีสิ
ตายหมด
เราตาย
ไม่รู้อ่ะสามหัว
ไปยักเลย
ไปเถอะลูก
นัดไปเลยตายไปตายเพราะยังไงก็ตายอยู่ดี
ก็แพ้ดี
3 คนเอง
เอาดิเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันรู้แล้วเว้ย ไอ้เชนด้วย
โอ้
หมุนตูด
ไม่รู้ว่าพี่ดูดนมวัวหรือพี่ดูดนมควาย
จะถักจะถัก
ดูใครจะแม่น
เล็บเท้า
ไอ้อาร์ขอ
ไม่รู้ว่าพี่ดูดนมวัวหรือว่าดูดนมควาย
หมอดอยหมอดอยหมอดอย
หมอด้วย
หมอดอยหมอยดอ
แล้วปืนหัวแคนไปไหนวะเอาไปเอาไป
อยู่ไหน
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาไป
มันต้นปืนไปอ่ะ
ปืนอะไรอ่ะ
คิดมันมีคนเอาไปแล้วคราวนี้ทิ้งปืนไป
ไออาร์มแน่เลย
ไอ้อาร์มมันเอาปืนไปไว้ไหน
เมื่อกี้เห็นไออาร์มมันวิ่งแล้วก็โฉบไปเลย
ไหนวะ
เฮ้ยเข้า
นี่ไงอยู่ที่อาร์ม
ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ที่อาร์มเลย ข้างหลัง
เฮ้ยมันต้องมีดิมันต้องเหลือสักปืนหนึ่งดิแต่ทำไมมันหายไปไหนวะ
โอ้
เดี๋ยวกูเล่นเดือนเดียวเอง
อ้าว
กลัวเวลาโดดลงไปที่ไหน
มาเดี๋ยวไปฮักบีบอลให้
โอ้
บีบอลขอเอง
กลัวที่ไหน
เฮ้ยระวังไฟ
กลัวที่ไหน
โอ้ยตาย
โอ้ไอ้พวกที่มีปืนแม่งไม่ช่วยอะไรเลยเพื่อนเราเพื่อนเราถึง
เย็นแค่เอ็มพีเค
โอ้อะไรวะ
อุ้ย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 เจ็บเจ็บ
เฉยได้เฮ้ยเขาได้สโมกพิกด้วย
พี่ว่าปาระเบิดเถอะ แหม
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บุกไปถึงเข้าหมดแล้วอ่ะ
น่าโดนเหลาแล้วหนึ่ง
ลองเอาไป
เออครับว่าใครจะได้โดน
เอาปลาสโมก
ถ้ามีคนได้จะถูกเลย
ตายไหมล่ะ กี่คนเหลือสองคนเว้ย
สามคนว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียวตูด
เอิ่ม
อุ้ยกระตุกว่ะ
จะไปลงแทนไม่งั้นตายแน่
สุดละ
กลัวจัง กลัวจุงเบย
ไหนอ่ะไม่ก็ ติดต่อ นั่นไม่เข้ามาเลย
ๆกลัวกันลึกจังเลย ไอ เฮ้ยได้ยินเสียงเอ้ยอยู่ในบีโอ้ย
มันหนีแล้ว มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
โอ้โห
ระวังนะเวลาดูเวลา
แม่งโดนเหลา
เออว่ะ เวลามันเหลือไม่กี่วิแล้ว
เช็ดแค่
เฮ้ย
สัตว์
ไปก่อน KFC อ้าวด่าตัวเอง
เฮ้ย KFC ไม่เคยจะแบ่งกันเลยห
เดี๋ยวแล้วการ
ำตั้งแต่ดูหนังโป๊แล้วพวกมึง
อาม
เฮ้ยนี่ แลกปืนหน่อยดิ แลกปืนหน่อยนะ
เอ้า
โอ้ยระเบิด
กูนึกว่ารอดแล้วไอ้ห่า
ถูกไปทันจากครับ
อ้าวระเบิด
เฮ้ย
อยู่แค่นี้หว่า
ฮีโร่เบิ้ลใช้ปืนนี้จริงเหรอ
อ๋อ
มันเป็นฝั่งบุกหรือเปล่าแล้ว
เขาใส่ซุ่มจริงนะ ที่เขาไม่รู้จักพ่อเขาเพราะว่าแม่เขาสายย่อ
แหม ให้มันรู้
เอ้ยเอาว่ะ บับเบิ้ลน่ะ บับเบิ้ลเอาจริงอ่ะ
นะ
ไม่มีใน
เฮ้ยปืน
เข้าไปติดแล้วเข้าไปแล้ว
บับเบิ้ลแกตัวอ้วนเขาเห็นนะเว้ย
เน็ตขอยืมปืนไปดิ แลกปืนหน่อยนี้ แลกปืนหน่อย
เรามาดูท่านหัวแคนกันดีกว่า
โดดลงเงียบแล้ว
โอ้ยกระสุนจำกัดใครตายแล้วบ้าง เท่ว่ะ
บับเบิ้ลอ่ะบับเบิ้ลตายแล้วเนี่ย
ผมเอง
ไปตายกันตรงนู้นหมดเลยอ่ะ
ผมโอเออ่ะผมใช้โอเอตายแล้วอ่ะ หน้าห้องเขียวอ่ะโอเอตายแล้ว
ไปดิรีบๆเข้าพร้อมท่านก็ได้
อือหือ
เฮ้ยเอ้ยไม่แตก
เราก็ใช้ถูก
คนตาย
ตายแล้วตายแล้ว
อะไรวะเนี่ย
สู้เหรอ สี่ตัวเลย
เออ
กู้
สวนตาย
กู้ รีบรีบเลยรีบรีบ รีบรีบ
เออเอามีดดิเอามีดดิใช้มีดดิ
เป็นสไนเปล่าวะ
มันมีตั้งกี่ตัว
สไนตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
อ้าวเรียบร้อยหนึ่ง
ตอนเนี้ย
เอาสไนมา
ดูไฟเพื่อโอ้โห
เหลาแน่แน่เรียบร้อย
โอ้
ร้อยสอง
เดินตุก
ถูกเดินวาร์ปด้วยเป็นไรมั้ง
เออ
นะไม่คือ
ขออักหน่อยขออักหน่อยใครก็ได้ขออักหน่อย
แม่
เอาสไน
อักหน่อยอักหน่อย
ตายสักทีเหอะตายปะ
อักหน่อยอักหน่อย เย
ที่เราขอ
้
แทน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 
ได้ถืออักแล้วเว้ยตัวนี้
อ้าวเฮ้ย ไม่มีใครขออยากได้อ้าว
เอามา
อ๋อ
ไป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 
ทดสอบที่ปืนเนี่ยอยากเล่นมานานละ
หืมอัก A3
อ๋อ
ส
ว่ะ
ี่
รักเลย
ที่บ้าน
โอ้ยเจ็บ
จุดชนะอะไรวะ
ตั้งแต่เล่นตัวไก่ไม่ได้ถืออะไรเลย
เรา อยู่ตรงนี้ กูต้องการคนที่ชอบ ที่ใจบุกเลย
เฮ้ยหลังมา
หลังหลังหลัง
หลังเข้าเหรอ
หลังเข้าแล้ว
เอ้ย
โอ้โห ห้องเขียว
หลังมาก็เข้าไปเลยดิ
ห้องเขียวเออ
ตาย
สวย
ตัวในบน
หลังมาตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
สองตัวเมื่อกี้ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
โอ้ยกระตุก
มาแล้วไม้เขาตบอีก อ่า
ตายจริงเรียกเขาทำไมไม่มี
เฮ้ย เฮ้ย
แค่ได้กัน
เอาให้มันรู้
เอาอี
ตาย
เอาแล้ว M4 ว่ะ
แล้วกูนะ
M4 ว่ะเออ
เอือ
หัวแตก
โอ้
แล้ว
หัวแตกทำกันน้อยทำกันน้อย
ไม่ทันแล้ว
ช่วยเต็มที่แล้วนะ
ไม่มีใครแลกอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาคิด
อัพสองครั้ง
ระวังระเบิดสูตรอาร์ม
ก็จะปวดบัดดี้มากเลย รอดูลูกนี่ เฮ้ยพี่มึงดังทำอย่างนี้
หลังมาโว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมา พี่มา
โอ้ ยหน้าต่างหลุดหมดเลย
ทำอะไรกันอยู่
วอลแคน
เดี๋ยวเขาไปวอลด้วย
อ่าพอดีอ่ะ
ต้องแยกแล้ว
ช่องไม่ได้
แต่ไม่รู้ชอบดูดี
เราตก
ยังไง
เอ้ยมา
ปิ้ว
ลง ไปออกไป
โคตรกระตุกอะบอกเลยตอนเนี้ย
แล้ว แล้วแล้ว ไปอยู่ห้องน้ำนะ
กระตุกมากอะ
มาแล้วนัดมาแล้ว
บักมีเหรอ
นัดมาแล้ว ข้างเรียบร้อย
เนี่ยกูไม่บอกละ
ได้
เกมหน่อยได้ป่าวะ ฮัลโหล
ไอ้มา
ดูหนังเสร็จแล้วเหรอนาย
เอาเพื่อน
ไหนเพื่อนอะ
เวลาหมดแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว
เออใครหลุดคนหนึ่งวะ
เฮ้ยต้องไปทำอะไร
มาเปิดตั้งกัน
ตีน้ำก่อน
เล่นน้ำอยู่
มันไปอยู่ในบีกันแล้วมั้ง
โอ้
เรียบร้อย
อยู่ไหนอะ
ข้างหลังก็มีเฮ้ย
ป่าป่าพี่เปียไอบอส
อยู่ฐานอ่ะ
ไม่ใช่
ไปหลบฐานกันแล้วโบอส
ไม่ใช่
หลบฐานเราแล้ว
ไอ้
บอส
จะไป
หนีดูมันหนี
เห็นมันวิ่งบนแมปเลย
เกิด